ครับ ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาบ้างครับทางด้านลิแลครับมวยซ้ายครับแหมจังหวะจะเตะแต่ว่ามันยังไม่ให้ครับดูวงในบ้างครับจับในพยายามจะยกบิดดึงหักเทโอ้โหมาทุกรูปแบบครับพี่เอกครับ
อืม โอ้โห ได้ลุ้นได้บิดกันตลอดครับมวยคู่นี้ครับซ้ายไม่ถึงเจอซ้ายคืนมาต่อยซ้ายไม่โดนเทเลยครับแดเนียลโอ้โหแกเหวี่ยงเอาเลย
แดเนียลอาศัยลูกใหญ่นะครับมั่วไปเรื่อยนะครับมีหมัดนี่ต่อยอันตรายนะครับแต่อาวุธมวยความหลากหลายลิแลจะได้เปรียบนะครับมีทั้งแข้งทั้งเข่าวงในแต่ว่าจังหวะการจะจับนี่มันก็จะเสียเปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าจะล็อกไม่อยู่เลยครับโอ้โหแดเนียลนั้นใหญ่ด้วยครับ
นี่ครับแกกระดูกมวยน้อยแต่ว่าแกมาทุกอาวุธนะครับดูครับเตะล่างต่อยบนโดนหมัดหนึ่งสองครับแม่ทำท่าไม่ดีครับลิแลครับ เป็นมวยกว่าก็จริงครับแต่ว่าหน้าลอยมือตกโอกาสที่ไปคุยกับหมอเจนศักดิ์บุภาชาติเป็นไปได้สูงครับ
แรงปะทะเป็นรองเลยครับแลกกันไปทีต่อทีเลยครับดูนะครับโอ้โหแข้งขวาเริ่มจะมาเหมือนกันแดเนียลจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับขวายาวๆลิแลก็มีซ้ายนะครับคอยสกัดเอาไว้ นี่นะครับโอ้โห เรียกว่าทิ่มขวาเข้าไปตรงๆนะครับ
พยายามเดินสอยมาต่อครับโดนดักแทงแกไม่เจ็บไม่ปวดไม่สนใจครับ อ้าวเป๋เป๋เป๋โดนหมัดเป๋ครับโอ้โห
โอ้โอ้ยโอ้โอ้จังหวะนี้ครับโอ้ เขา
แม่จังหวะเข้ามาแกหนุนซะเลยครับ
เนี่ยเข่าลอยอัดเข้าไปครับโอ้โดนแล้วแขว่งกันทางด้านแดเนียลครับดูครับบวกกันแล้วครับไข่โอ้ ขวาขึ้นซ้ายขึ้นบนครับกรรมการ เบรกเกมแล้วก็นับก่อนครับทางด้านแดเนียลครับโอ้โห
ลูกนี้นะครับจะไปตั้งแต่ลูกแรกที่โดนหมัดแล้วเลยครับโอ้โห นี่ความหลากหลายความหลากหลายสายเลือกเลือกแล้วครับเอานี่แหละเลือกครับค่อยๆขยับเข้าไปโอ้ยโอ้ยยังประมาทไม่ได้นะครับโดนบวกอยู่ตลอดเหมือนกันอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยครับมวยคู่นี้
นี่ครับขวามาครับทางด้านลิแลครับแดเนียลไม่สนครับโดนไปหนึ่งนับขวาคืนไปครับซ้ายมาวืดไปหน่อยครับเดินต่อครับแดเนียลแม้ว่าจะโดนนับครับแต่ว่าดูครับแกไม่สนครับเดินเหมือนเดิมโยกเข้ามาฮุกขวาแกว่งนิดหน่อยต่อยหมัดหนึ่งสองข้อมไปนี่ครับโอ้หมัดสามนี่มาโดนคางแต่ว่าน้ำหนักยังไม่ดีพอครับเหวี่ยงเข้าไปมีล่างแล้วขึ้นบนเสียบตีได้ไหมกดบิดดึงหักหมุนไม่ได้ครับการแยกก่อน
โอ้โห นี่แหละครับรุ่นใหญ่ๆใหม่ๆแต่คุณภาพนะครับ เบียดกันแบบนี้นะครับต่างฝ่ายต่างโดนโอ้ดูว่าแดเนียลนี่เวลาโดนเข้าไปหนักๆนี่ก็โอ้ทำท่าจะแกว่งเหมือนกันแหละครับเอาละครับเพชรสุริยานะครับ คนภาคของเรานี่เริ่มจะยิ้มแล้วเลยครับ
โอ้คนนี้เขาเรียกโหดมันฮาครับโหดมันฮาของแท้ครับ
โอ้โห โอ้โห โดนหมัดเข้าไปครับนับที่สองครับม้วนตีลังกาครับทางด้านแดเนียลครับโอ้โหไม่ว่าใครแพ้ชนะได้หัวใจแฟนๆที่ดูรับชมอยู่ทั่วประเทศนะตอนนี้ครับโอ้โหระฆังดังซะก่อนครับเดี๋ยวพักให้น้ำแก้เกมแล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ
ครับ
นี่ครับยกที่สามครับ สองยกผ่านไปครับสองนับครับลิแลได้นับจากทางด้านแดเนียลครับดูครับยกนี้แดเนียลไม่สนใจเลยครับแน่นอนครับยกที่แล้วครับสี่แต้มต้องมีแน่ครับที่เสียให้กับทางด้านลิแลครับดูครับขวายาวๆครับลิแล สองนับที่ผ่านมาก็เหมือนจะมั่นใจในผลงานครับแต่ว่าระวังหมัดเหวี่ยงของแดเนียลให้ดีครับดูโอ้แต่ว่านับที่สามจะมาหรือเปล่าครับบางทีดูครับ
แดเนียลนี่ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ถ้าโดนนี่ผวาทุกทีนะครับนี่แหละดูจังหวะออกหมัดเอาไหวหรือไม่ไหวนะครับต้องนับน็อกอย่างเดียวแล้วนะครับแดเนียลถ้าจะพลิกเกมมาให้ได้นะครับดูครับลีแลนี่เริ่มจับมั่นใจเบียดเข้าไป แดเนียลก็ไม่ยอมง่ายๆหัวใจนี่ถือว่าสอบผ่านแล้วครับความเป็นมวยอาจจะน้อยไปนิดนึงครับ
นี่ครับอย่างที่บังลีบอกครับหัวใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับ โดนไปสองนับครับต้องนับน็อกเท่านั้นครับถึงจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้แต่ว่าหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับได้นับกลับมาโดนน็อกครับโดยเฉพาะหมัดเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขาของแดเนียลครับพร้อมที่จะปิดบัญชีลิแลได้ทุกวินาทีครับแต่ว่าตอนนี้ครับแดเนียลเอียงมาเอียงไปนะครับซ้ายฟันเข้าไปครับลิแล
โอ้หลายดีกรีเลยครับโดนเข้าไปหลายดีกรีเลยครับ พลิกเกมได้ไม่ได้ครับแดเนียลครับ ขอหมัดหน่อยครับหมัดพระเจ้าครับแดเนียล เดินขยับเข้ามาครับชักลังเลแล้วครับตอนนี้
โอ้โหมันโดนไม่หนักๆมันก็ต้องเดินช้าบ้างเลยครับโอ้โหสองนับแล้วนะครับดูลีแลนี่โชว์เลยครับ มีลูกหมัดยาวๆนะครับวนออกซ้ายออกขวาไม่ปะทะด้วยนะครับปล่อยให้แดเนียลนั้นเบียดเข้าไป เดินจริงนะครับแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้พอดูว่าเรี่ยวแรงนั้นก็ลดน้อยถอยไปเยอะครับ
เนี่ยเหมือนจะคุมเกมคุมสถานการณ์ครับทางด้านลิแลครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกระวังหมัดเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาของแดเนียลให้ดีครับเพราะว่าถ้าโดนเมื่อไหร่นี่โอกาสที่จะนับน็อกเป็นไปได้สูงครับดูจากแผ่นหลังแล้วก็มัดกล้ามจากหัวไหล่ครับดูครับถ้าโดนนี่ขอหลุดนะครับพี่เอกถ้าเราสองคนโดน
อืม แค่คิดก็พลาดแล้วครับถ้าจะไปโดนของเขาครับโอ้ขึ้นก้านคอเลยครับนี่แหละ
โอ้โห
แดเนียลเดินเข้ามาขยับเข้ามา นี่แหละครับ เนี่ยครับ เล่นอาศัยจังหวะเอาไม่ไม่เร่งเกมแล้วนะครับ อ้าวหมัดนี่ครับ
ก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับลีแลนี่พอโดนบทหนักๆก็ทำท่าจะ slow motion เหมือนกันนะครับทำท่าจะไขลานแต่ก็ยังเบียดอยู่เอามาแล้วครับเริ่มมาอีกแล้วนะครับไม่หยุดแล้วครับแดเนียลเบียดเข้าไป
เอา มา
ลีแลสองนับก็จริงนะครับแต่ว่าต้องเบียดนะครับเอาแดเนียลไม่ยอมง่ายๆเบียดเข้าไปโอ้โห
เนี่ย
ทุลักทุเลจริงๆเลยครับมวยคู่นี้
นี่ครับเจียนอยู่เจียนไปครับอีกคนหนึ่งได้สองนับแต่ว่าทำท่าจะคานสี่ขาครับคนหนึ่งโดนสองนับแต่ว่าพยายามจะเดินเพื่อที่จะเอาแต้มคืนครับโอ้ยหมัดซ้ายเหวี่ยงเข้าไปครับไม่เข้าเป้าครับทางด้านแดเนียลเดินต่อครับขยับโยกหาเหลี่ยมขายออกก่อนครับโยกโยกจนหมดยกครับ
ฝ่ายน้ำเงินแดเนียลนี่มีตีภูทรนะครับไปติวเข้มที่มุมด้วยนะครับไม่รู้ว่าติวภาษาอะไรล่ะครับเอามาดูกันนะครับขยับเข้าไปแดเนียลโอ้ยโดนก้านคออีกแล้วเอา มุดเข้าไปแลกกันแบบนี้นี่เลยครับมาเป็นชุดเหมือนกัน
โอ้
ไม่ยอมง่ายๆเลยครับโอ้โห ดูนะครับโอ้ยแต่ว่าเวลาโดนมากนี่ก็วูบวาบเลยครับ
ระวังให้ดีครับลิแลเพราะเบี่ยงมาเบี่ยงไปครับมันต้องมีสักหมัดที่โดนครับป้องกันตัวให้ดีครับเพราะว่าตัวเองนี่ได้อยู่สองนับแล้วครับแต่ว่าทางด้านเดี๋ยวนี้เขาไม่มีอะไรจะเสียครับเตะลูกนี้หมุนออกข้างหลังเลยครับโอ้
โอ้ดุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแดเนียล
จะแรงต้นน้ำหรือเปล่านะครับแดเนียลเอาเบียดโอ้โห นี่แหละครับก็เรียกหมัดขวาตายซ้ายสลบนะครับแต่มันยังไม่เข้าจุดโฟกัสหรอกครับ
ขอให้เข้าเป้าครับ ขอแบบถนัดถนัดสักครั้งครับ ไม่ต้องสนใจครับ พยายามสอยหมัดอย่างเดียวครับแดเนียลเจอแข้งมาต่อยอืมเอาโดนบ้างไม่โดนบ้างครับ
นี่ครับแกพยายามจะทำทุกวิถีทางครับทางด้านแดเนียลครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทุบข้างล่างทุบข้างบนครับเอาทุกรูปแบบครับเพื่อที่จะได้นับได้แต้มคืนมาครับโอ้ยหมัดซ้ายของลิแลครับแต่ว่าลิแลนี่ไม่แลกไม่ปะทะครับได้สองนับครับจำเป็นต้องออกมาคุมเกมนะครับไปบวกไปแลกนี่ บรรยากาศดูดีกว่าโอ้นี่ครับแต่ว่าอย่าเพลินครับหมุนไปเอามามาลำตัวซ้ายบน
โอ้โหแฟนมวยนี่ก็ส่งเสียงเชียร์แดเนียลกันสนั่นเวทีเลยนะครับตอนนี้นี่ไม่รู้นะครับผลจะแพ้ชนะยังไงจะถือว่าได้ใจเลยครับโดนไปเยอะแต่สู้เหลือเกินเอาเบียดเข้าไปนี่แหละทำท่าจะวูบหรือเปล่าโอ้ยเอาเอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับย่อย่อย่อโอ้โห
โอ้ โอ้ ยอด โอ้
ยุติการชกเลยครับ
โอ้โห เป็นไปได้ครับลิแลโดนสองนับพลิกกลับมาชนะน็อกไอ้ทางด้าน แดเนียลครับโดนสองนับแต่ว่าพลิกกลับมาชนะน็อกครับโอ้โห สุดยอดแล้วก็สุดมันครับ
นี่แหละครับ หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งจริงๆเลยครับขออย่ายอมแพ้เท่านั้นเลยครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆเลยครับนี่ไม่รู้ว่ามียาฉีดหรือเปล่านะครับ นี่แหละนี่ดูว่าโดนสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะจะบวกศอกไปโดนซ้ายก่อนเลยครับเต็มใบคางเลยครับหลังจากนั้นนี่มาเป็นชุดเลยครับแดเนียลโอ้โหทั้งใบหน้าทั้งลำตัวเรียบร้อยเลยครับยุติการชกเหลือเชื่อจริงๆเลยครับเป็นคู่มวยที่โอ้โหเรียกว่าพลิกล็อกถล่มทลายอีกคู่ครับ นี่แหละครับหมัดที่บอกว่าขวาตายซ้ายสลบนะครับเหวี่ยงเข้าจุดโฟกัสทีนี่เป็นเรื่องเลยโอ้โห แล้วก็มาชุดใหญ่เลยทั้งลำตัวทั้งใบหน้านี่คือจุดเกิดเหตุนะครับหมัดฮุกซ้ายนะครับทิ่มเข้าไป โอ้ยกองเชียร์ติดมนชัยนี่เฮกันสนั่นเวทีเลยครับ